ก็มีภารกิจตามหาปลาลาม่าครับ ปลาลาม่า แต่ว่าเซียนบอกว่าให้หาปลาหนามวันนี้ให้หาปลากดทะเล เดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่าจะได้สักกี่ตัว ปลากดทะเล แฮนไลน์ของเราจะทำงานไหม แฮนไลน์หรือจะสู้เบ็ดคัน
ใช่นะ
ฮะ
เสียซุปเปอร์บอลไว้หมา
ตกแต่ปลา
วันเออวันนี้ซุปเปอร์บอลได้จับตกปลาผมเลยมาตกเต้น
ซุปเปอร์บอลตกแต่ปลา
ให้อนเจียวมาสักน้อยนะ ไม่แค่ว่าซิงกันลุย
ออนเฉียมเลยก็คนนั้นเลยออนเฉียมมาจะ
กินของแป้ง
โอ้ยเซนฟิตมาแล้วครับเซนฟิตนอฟิตเซน
รอยยี่เว้ย
โอ้อะไรมาแล้วมาแล้ว แต้มแรกแต้มแรกสู้เบ็ดคันไม่ได้แล้วครับเบ็ดมือ
มันเราลูกร้อยอันไหนไอ้โตบนเลยนะ
จะเดี๋ยวเสือก็ช่วย
ป่านี้ป่าไส้ลูกร้อย
โอ้โห
ไหนเว้ย
เม็ดที่สองตามมาติดติด
มวยกันได้มวยนี่
มวยมุกดาหารครับ โอ้กำลังชักกันแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
แค่ของแท้
แยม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 
ใช่ใช่ โอ้โหกูมา
โอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะโอ้
ล่ำอ่ะ
โอ้ ลามอ่ะ
บายบายดอกครับ
มายิงเว้ย
ไอ้ร้อยอ่ะ โอ้
มาเข้ามาเข้า
ละมาละมาละมา
มาเข้า มาขาวครับมาขาว
แกรุ่งไม้อันนี้ไม่ใช่เนาะ
ไม่จ่ายแกลงยาว
ถึงถูเอ้ย ลำนูมันเครื่องไม่ค่อยดีครับ
ใส่ด้วยเหรอ
เออเครื่องกระจุกครับ
น้ำเข้ากาปิตาอุ้ยฮาดี ดีดีดีแล้วมาเข้าด้วยเนี่ย
กูกำลัง
ลามาลามา
ละมาลาวละมา
ครับหนูโกงอย่างเดียวพอวันนี้
อะไรด็อก
เออ
บายบายดอกอะไรก็เลยตัว
เอาไปบายด็อกบายบายได้ก็ได้ก็แบบเดียวมันวะ
ฟิต ฟิต ด็อกบายบาย
ฟิตบายบายด็อก
เออนั่นเนี่ยเหยียดไม่รู้ด็อกกำว่าด็อกไม่รู้อยู่หน้าอยู่หลัง
มาละมา
เกี่ยวกับกูไปเดียว
เนี่ยครับเนี่ยครับ
อย่างนี้ทำมานุกก็มีเนี่ย
ฟิตบายบายด็อกครับ
ปิดไปไปดอก
อืม
ก็ไงลั่นดักบอก
ไอ้หลานรัก ไม่ได้มาวันนี้ครับ
ตัวตึง
ละมาเขาครับ แกรงแกรง
ลงมา
เออ มันได้ไงนะ
ลงมาเลยอ๋อยาวยาวยาวใช่ อ๋อเนี่ยต้มตีไอ้อมเดียว
จริง
แกรงแกรง
นี่ต้มปลานี่ต้มตีเดียวต้มกี่มิ้น
อย่า
แกรงรับไหม
อย่า
หยาบ ตัวนี้กินหยาบ
กลัวเงี้ยงปีกหลัง กลัวเงี้ยงปากหลัง
ปะทูปะท
อ่างเหลืองก็มี
ู สองแต้ม
ทางนี้เป็นพวกกันนะ ปลาเมียวมีแถวนี้
เอาเปลี่ยนไม่มี โอ้ยโอ้มันตกปลาไม่ว่าได้เนื้อมันก็นะคนรักเขา
อืม
มันดิพูดได้
อืม เออตรงไหนหน่อยนะต้องเข้ากรองนิด บิ๊กแซม อืม มึงออกหลังนะ
ลบลบ
มึงอย่าเอา
เฮ้ยอ่ะ
ไอ้ว่ามึงอย่าไปเล่นนะว่าของจริงตัวนี้มึงเห็นไหมนะ
โอ้ลูกดูดูโอ้ เฮ้ยละ
นู่นหนูแบบกินไรนะ
ดูดูดู
ไม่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 ได้ไม่ได้
หลังแหกแล้วตัวนี้
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนมัน เปลี่ยนเกมแล้ว
ถูก
มึงเปิดเกมทางทำเรื่องนะ
นี่คือปลาแกร่งแกร่งครับ แกร่งมาเรื่อยๆ
ลูกพี่ของปลาลาม่า
แล้วมาขาวครับ ฟันสามเงี้ยง
โอ้คนคุยร้านคุยร้านนี่
มีฟันอยู่สามซี่
เพลงว่าลาม่าแกร้องนะ หลอกกู ไอ้เหี้ย
อ่า
อ้าวเลย
โอ้ดูดูดู
ดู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 ลามามาลา
ป่ามึงจะ ทำดู
ลำมา ก็คิดเยอะเปลี่ยน
โดดขึ้นมาหลกบนึงอย่างไรแล้ววะ
ลอกแข้งชิบไป อ๋อติดไม้ขั้น
ไม่แล้ววะ มือแล้วไม่ติดไม่ติด มันเสียงรอยตรงมันนู้
เสียงคุยเรียกนาง
มาลุ้นเซียนครับ
อุ้ยลาม่าดำ
Aduh.
มาตาไฟ
ได้อยู่นะไม่เล็กนะ
ใช่ไหม
ขนาดพอดีหนึ่งกำโลกคอ
อามาตาไฟใช่ไหม
โอ้ลีตามาเข้า ไม่กล้าไม่ดับไม่เลยนะ
ไม่สั้นหรอกมันล้อเลยตอนนี้
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
อัลบัง อัลบังได้ไหม
โอ้นี่แข้งตะวันแข้งตะวันฉายเลยแข้งนี้
เห็นลาย เห็นลายครับเห็นลายทำเรื่องเลยครับ
สามนักอีน้องวะเนาะ
เห็นลายทำเรื่องเลยครับ
โอ้โหไม่ใช่ว่าเล่น
นี่จริงนี่จริง
เอาสิตักสิตักสิตัก
แข้งตะวันฉาย
นี่วะเนาะ
เออ
อุ้ยอุ้ยฮัดมุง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 
ดูดูดู
นี่เหรอนี่เหรออุ้ยโอ้ย
โอ้
บอกเลย
ผม
แข้งตะวันฉาย
อย่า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 ดึงเลยแคบเลยเดี๋ยวเด็กมันเด้งไอ้เหี้ย
ผมมันก็โอเคเว้ย
หมดเลิกเลยดอกเดียวเลิกเลย
กลับบ้านได้เลยอม
อะไร
บอกแล้วว่าแข้งตะวันฉายอ่ะ
นั่นนี่ว่าเต็มดังกันล็อก
ไม่ทราบเลยอม
ลาบลาบ
เอาเสียแล้วมันก็มึงวันนั้นเลยแตกเดือดสองอันเลย
เออ เออกินเบ็ดรอกตัวเบ็ดรอกตาโอ้
อืม
มงมง
พลาดเลยว่าตัวนี้ก็มันด้วย
แข้งตะวันฉายแข้งนี้
มุดเลยเลยก็ทำทำมา
ปลานี่เขาพุ่งนะ
เออดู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 
ปลานี่ถ้าเขาเขาพุ่ง
จักเหลากำลังจักเหลาดูดู
มุงนี่มุงนี่เขาเขาพุ่ง
เอากุ้งกับกุ้งนี่เบ็ดนี่แต่ปากของเบะมันเลยเขาก็กับเบ็ดกุ้น
อืม
นี่สิลุ้นลุ้นลุ้นโอ้เรามา
เดี๋ยวมาเข้า นี่มันนี่อ่ะ
ลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อลุ้นกันต่อ อุ้ย
มีบุตรด้วยรอบนี้เว้ย
มามาแล้วพี่น้อง
ไม่ได้ไม่ได้พอได้เบิ้ลเลยเว้ย
นำหน้ามาแล้วมั้ย
รถไม่พ้นวิ่งได้เลย
ผมจะเอารถไปกรุงเทพวันกี่พันเอา
ฮะ
จะโม่รถไปไปตัวยาเอาวันกี่พัน
เดี๋ยว หลังเรามาด
เสียลุ้นครับลุ้นครับโอ้โหลุ้นครับ
ปลาใบ
ปาเดียวมึงไม่มาพลาดแล้ว
โอ้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
โอ้โห
โอ้
โอ้ย ปลาพาครับโดนปลาพาบ่อแสนแล้วครับ
รัง
โดนปลาพาอยู่บ่อแสน บางคนอาจจะไม่รู้ครับว่าปลาพาคืออะไรโอ้
โอ้
ไอ้นี่ครับควบสอง
ปลาทูนี่ปลาทู
ปลาทูครับ
โอ้คุณได้ตัวแรกเว้ยประตูเว้ย
ครับปลาทู
เหลือแต่นุ่นสำคัญด้วย เย็นแหมมาตรงนี้
บันเทิงครับก็เราอย่าอย่างเงียบไปไม่ใช่เลยตัวตา
โอ้
เอ้าครั้งนี้ก็กินร้อยแล้วรอบลำแล้วรอบลำ อืม
เบ็ดช่วยบ้างนี่
มายิง
คุณคู่น้อยมองกันตาเบ็ดนั้น เดี๋ยวนั้นเราไปตกปลาที่ตึกที่เกาะยาวนะ
เข้าเหนียวเลยครับมัวแต่โม้
น้ำขึ้นไหม
หาดัก หาดัก ขึ้น อืม ไม่น่าเล่นเลย
น่าเลย
พลิกแข็งหายเลยนะยืนเต็มข้าเลยยังพลิกได้
ยกเครื่องยกเครื่อง ยกเครื่องไว้ได้เลย มาแล้วเหลามาแล้วเหลา
ของบังคับ
ช่วยคนนี้
นั่นลามาขาวของฮัท เออของนาย
มันก็มันคนนี้ช่วย
สีดำ ของนายถ้าเป็นผู้หญิงก็อู้ ไม่เหล็กไม่เยอะนะ
ดื้อเลย
ไป
มึงก็ห้ามจมน้ำเลย
มัดเร็วแล้วจะมี
ทุ่มเลย
อันนี้ลังลงไปเปล่าแบบนั้นนะ
โอ้กินเผือติดเผือนี่
ไม่รู้
โอ้ขวางลำครับไอ้นี่ไอ้เข้ขวางคล้องไอ้นี่
หนูไม่รู
ลัก
หนูไม่รู้
ลักเสียบปลาในลังลงไปหรือเปล่า
เอ้ย อู้บ้า
นะ สองนาทีก็แย่ ได้อยู่ได้อยู่นะ
ใส่กลาง ด้วยเว้ย
สวยสวยครับ
อุ้ย
ด้วยเว้ย
ได้อยู่
อันนั้นติดใส่ใหญ่เลยนะ
โอ้ยเรามาตัวใหญ่ ไม่อยาก
มันปลามันเดียว ได้หรือไม่
อ่า
ไม่ต้องไกลกว่ากัน
ตึงตึงตึง
ของใครนะ
สองมองแล้วนี่
มันใส่ตุ๊ก
ในตรงกลางมองได้ตรงแตก
ละหมากับละหมา
โอ้หล่อคู่แล้วดู
เหลาของมันก็
โอ้ยเนาะ
ดำมาดำ
ปลาทูไหม
แขวดอีกแล้วครับแขวด
ก็สวย
ได้ปลาแขวดอีกแล้วครับ
ปลาทูปลาทู
ตาใสปิ๊ง
อาละมา เอาล่อเข้าไปในตู้แล้ว หายแล้ว
แยมสองแต้มอีกแล้ว
รักกับตู้พี่
วู้ฮู้
กับตู้พี่เนาะ
มาเรื่อยๆครับมาเรื่อยๆเรียงๆครับเรื่อยๆมาเรียงๆ พอได้ละมาหมากมันได้ปลาไส้อ่ะ
น้ำมาแล้ววะ
ว้ามาแล้วมาแล้วโอ้โหโอ้มาได้แล้วมาได้แล้ว
อืม ปลาไส้ปลาไส้
ใช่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  มาได้แล้วโอ้เราเคยเก็บถุง จนไอ้ตังอยู่ข้างนอก
เบี้ยกันดังครุบเลยเดี๋ยว
ย้ายหมายไปเรื่อยครับปลาไม่กิน
มาความป่วย
เออ ตรงนี้ไม่เคยตกที
คือรู้เลยว่าเต้มันคิดนี้
ไต่
ปลาไม่กินเดี๋ยวคนสั่งซีฟู้ดกิน
ตายตายรอมันมันถือ
ไต่บอกว่าตรงนี้ไม่เคยตกต้องลอง <laughs> เย็บ
โอ้
โอ้โห
โรเบิร์ต โรเบิร์ตบิ๊กฟิน
ย้ายหมายปั๊บ
บิ๊กแฟน
อุ้ย ย้ายหมายปั๊บทำเรื่องเลยครับเห็นไหม้
โอ ผู้จัดการของแตงโม
ทำแต้มเลยครับ
ไม่ใช่ตัวเดียวทุกเลยนะ
ของป้าใช่แล้ว
โอ้ย
นี่ของป้าใช่แล้ว
อุ้ย
พูดได้ไหมตังนี้
เล่นไทยจับเปรี้ยเลยเนี่ย
อ่า
โอ้ยโอ้ยว่าป้าใช่กินไม่อยากกินแล้วมั้ง
โอ้ หายแล้ว
โอ้ยจะกินปลาไส้ครับป้าใช่ จัดไปไอ้น้อง
ดึงเชือกแทง
เมียนโอ้
โอ้โห
พี
ไหลไหลเลยรถออกมา
พี่น้อง
อุ้ย
ไอ้
ดึง
พี่ออมทำเรื่องแล้วครับ
ดึงเชือกแทงพี
ข้ามือ
อุ้ย
นี่อย่าเซียน
เจ็บ
นี่อย่าเซียน
พี่เลี้ยงระวังสองพี่เลี้ยงระวังสอง
นุดเจ็บเลย
ดี ดีเซียนดีดีโอ้ยอย่าไปป่าน้ำอย่างกัน
โลลงนะ
ป่าน้ำก็ป่าน้ำ
เงี้ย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  ตรงเงี้ยมา
เยี่ยมเยี่ยม
เงี้ยมาเงี้ย เงี้ย
ไม่ต้องร้องครับ หัวบุ้งไม่ต้องร้อง
เวลาทับกูไม่รู้
เรียบร้อยครับ
แต่ไง
โดนโดนไปหนึ่งแม้ครับ
แต่ไง
เห็นไหม หนึ่งแม้แล้วครับ อันนี้มีเลือดครับ งอนนี้ มีเลือดออก โดนปลาหนามเลยครับ
บีบอยมั้ย เดี๋ยวมึงมาบีบอย เลินปลาใบไง
นี่ครับน้ำตรงนี้ น้ำตรงนี้ต้องเอาออกครับนี่ครับนี่
ตรงตรงรับ ตรงรับนี่กดนี้ตรง
นี่ครับมาแล้วตัวนึง
ก็บังเบะมา
ลงเบส
ไอ้อมไอ้อมทำอีกแล้วครับ ไอ้อมทำถึงครับทำถึง
โซ่คำจริง
ทำถึง สอทำถึง
เลียดเหนื่อยเหนื่อย
อ้าวยกสี่พี่น้องเอ้ย
แต่เวลากลับแล้วครับ ครับผลงาน
ตายปืนตะลุยมันถือว่าประสบความสำเร็จ เราได้ยกก่อน
ครับผลงานวันนี้ครับ นี่คือผลงานของพวกเราวันนี้ กับปลาลาม่าหรือว่าปลาจวด ผลงานตกปลาจวด ครับ
มานะมา
อ่า ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับทุกคน กลับถึงบ้านแล้วครับ
บ้านยืนอยู่แล้วแล้ว
กลับถึงบ้าน
เหยียดแหลตายไม่เป็น
นี่ครับ
เก็บดับไปไปนั่นก็
เฮ้ย
เราจะเก็บดับเลยนะนี่